สวัสดีค่ะ ช่องพลาย เลิฟมาแล้วค่ะ มาดูวินาทีกำลังนอนเวรของหญิงจันเจ้า มาดูวินาที ข่อยกดบ่ล่ะ เออ ข่อยกดอยู่
ตื่นแท้
ข่อยกดวิดีโออยู่ ข่อยย้านข่อยลืมกด
กดแล้วติ
กดแล้ว ช็อตเด็ดช็อตมันไม่เคยได้ เพราะว่า
ได้แล้ว มาแล้ว
ลุกแล้ว ลุกแล้ว
ลุกแล้ว
ดูนอน นอนแบบนี้ทำไม ได้ยินเสียงโสดก้องแก้งก้องแก้ง ได้ยินเสียงโสดก้องแก้งก้องแก้ง โอ้ย เสียงหยังวะ เสียงหยังวะ เสียงผู้ใดวะ เสียงผู้ใดวะ เฮ้ย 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 ผู้ใดวะ ผู้ใดวะ
อยากกินของหวานเย็นๆ นะ
เฮ้ย เฮ้ย ใครมาวะ ผู้ใดมาวะ เฮ้ย เฮ้ย หูกลางหางซี่แล้ว ผู้ใดมาวะ เฮ้ย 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 เห็นพ่อมาแล้ว เฮ้ย โอ้ยเนาะ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เออ เออ
อ๋อ ข่อยบ่มีมารอเลย
คือมาแฮงแท้
มาแฮงแท้ลูกพี่
มาแฮงแท้
โอ้ วิ่งรับพ่อเลย บ่กินยานำเขา จกยังเขาอยู่
พี่นาง พี่นาง สวัสดีพี่นาง เขาว่าจั่งซี้
นั่น นั่น ไปจกแล้ว ไปจกแล้ว
ทักทายพ่อดู
เฮ้ย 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 อุ้ย เขามาหา โอ้ย โอ้ย
เฮ้ย
ใจผู้ใดเลย ฟ้าวแฮงพุ่น
แม่ใหญ่พันธุ์เขา แม่ใหญ่ไพเขามาล็อกนี่ยังหยัง
โอ้ย เยี่ยวแตกแล้วพุ่น
โอ้ย
เยี่ยวหยอดตะกด
เอาเข้าไปสิล่ะ
โอ้ย ไปจะได้
อย่าใส่หัว อย่าใส่หัว ดอกแดกดอกแดก ออกมาก่อนเจ้า
พี่ไปหลายวัน พอทอยพ่องว่า
โอ้ คนสำคัญเลยว่ะ
พี่ไปหลายวัน พ่อใหญ่ทอง น้ำนมมันสิหาย
พ่อใหญ่ทอง บ่ได้กางเกงยีนมาฝากพ่อใหญ่ทอง
พ่อใหญ่ทอง น้ำนมมันสิหาย อย่าพาว
มา มา ให้พ่อเข้าไปแล้วนั่น เขาก้าวขาเข้าไปแล้วนั่น ออกมาเร็ว
เอ้ย เลิฟเอ้ย อยากจะเครื่องพ่อใหญ่ทองในเด้อ เขาตัดออกแล้วมา
ต้นยามันนี่หน่อย
เออ นี่ยกทั้งปีแล้ว
บอกว่าท้องนี่เขาจะเอาดาว
เบิ่งเดี๋ยวเขาสิโยน
ดาวเรื่องนี้
แป้งมัดเดียวก่อนเด้อ แป้งบ่ได้เด้อ แป้งมัดเดียวก่อนเด้อ แป้งบ่ได้
เขาสิมาทางนี้ ข่อยก็ควมมาทางนี้คือกันตัว เออ โอ้ย ข่อยก็บ่มีหม่องสิอยู่สิเซา
โอ้ เจ้าของเขาอยู่ดอกเว้ย
โอ้ อยู่ อยู่
อยู่ อยู่
แม่ใหญ่แจ๊ดแต่ว่ามีปองออกติ มาทำไม
เดี๋ยว
อุ้ย
เอานำลูกก็สิเอานำจักหน่อยก็เอาแน่
พร้อม
เดียวก็เบิด
โอ้ย มาหยาดน้ำลูกกินก็หมดเลยตัว
เอาไว้ยังไงเอาก่อนให้มันเล่นตรงนี้ก่อนจังซี่นี่
โอ้ย ครอบครัวสุขสันต์พ่อแม่ลูก
อยากกินนมเขาอีกแล้ว นั่น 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 นั่น
อยากมีโมเมนต์แบบนี้จัง
รออีกแป๊บนะ
เมื่อไหร่จะจัดให้พ่อทอง โอ้ พี่ทอง
หลายๆ แป๊บ
เอาไว้ตรงนี้ก็ได้ มันออกมาเนี่ย
นี่เด้ ลักนี่เด้นี่
เออ
เอาไว้ไปปลูกตอหม้อนั่นเลย
เฮ้ย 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 อย่า อย่า จานเจ้า จานเจ้า
เปิ้นไปเลย เจ้าเจ้า
เออ
ขาหลังกับพวกขาหลัง
เออ เออ
อื้อ ย่านจะไพ่บ่ได้ของดีติ
เย้
เจ้า อย่าดึงสายยาง โอ้ย
ขามัน มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
คิดแล้วนะ เออ เขาคิดฮอดหลานเขา เอา เอา ดันเบิ่ง ปู่กับหลานไผสิสู้ได้ เออ ไปหาพ่อมึงมาสิ
เศร้าแล้ววะ
พอแล้ว ปิดเลย เงินแค่
อาทองมันสิกินบ่
บ่ ทองมันกินมาแล้วนี่ โอ้ย ออกมาก็ยังว่า
เอา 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 อีหยังวะ อีหยังวะ
นี่ มานี่ มานี่ เจ้า เจ้า เจ้า
เออ ให้มันเล่นไหม
มา มานี่ มานี่ มานี่
หดน้ำให้ละเล่นอีก
โอ้ย
เอาร้อยดากเด้อปู่เด้อ สิขี่
เอาเลย เจ้าว่า
มานี่ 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 มานี่
สิขี่หลังปู่แล้ว คิดฮอดปู่แฮงเด้วะ
ว่าปู่เมื่อย
เออ พี่ทองหล่อมากเลยนะ มุ่นลิงคิงเลย เอฟซีบ่มียุบเลย
ให้ตะพดปลูกสร้างให้แล้ว ก่อนจะเอาอันนี้ไปให้
โยนให้โลด
จะว่าแล้วข่อยถ่าแต่เจ้ามาเอง ข่อยถ่าใส่
หมูเหยียบตีนกาติ ระวังเด้อ ระวังถอยหลังก็บ่ได้
แม่เขา แม่
โอ้ย
เขา
แม่น
หุ่นเซ็กซี่แท้พี่ทอง
หาผู้บ่าวนำ
หาพ่อใหญ่ทองก็หุ่นเซ็กซี่ พ่อใหญ่ทองลาวมักแต่หุ่นบอบบางตั๊ว หุ่นตุปูติปีลาวบ่ค่อยมักดอก ลาวว่ามันตันชูรูโพด <laughs> อุ้ย เฮ้ย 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 หี หี เขาหยอกหลานเขาหยอกจังซั่นติ หยอกหลานทั้งกัดแข้วกัดคาง หยอกเมียก็กัดแข้วใส่แม่นบ่
พอแล้ว
กินโลด เฮาขายบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง โอ้ ขายหมดแล้ววะ หมดบ่หมดก็ซ่างเฮา กินอย่างเดียว
ให้ลูกพี่กินแน่
เอาโยนให้โลด
ดึงไปเลย ดึงไปโยนให้มันเลย
เอ้ย คิดฮอดอีปู่ คิดฮอดอีปู่เด้วะ คิดฮอดอีปู่เด้วะ
เออ ตะนอมเราต่อเอาได้ เราให้มันดึงแล้วเราก็สิดึงสาย
อันนั้นเราต่อเพื่อดึงให้มันหลุด
เออ ต่อดึงให้มันหลุด
อันนั้นละ
มันฮ้อน มันหยังมันอยาก
เออ
ข่อยเห็น ข่อยเปิดไปพุ่น มันก็ มันตา มันอยากกินน้ำ
อีกแล้ว
เอา
เอา เขาสิเหยียบเล็บเอาแล้วนะ
บ่ย่านเลยเนาะ
ฮะ ส่ำกันกับไอ้ฝรั่งน้อย
เออ ส่ำกันกับฝรั่งน้อย
ใช่
มันจับเอารุ่นงา
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
พ่อผมได้ พ่อหนูนะ พ่อหนูนะ
ขึ้นขี่คอพ่อละ ไป ไป
นั่น นั่น เบิ่งเบิ่งก็เฮ็ด
เอ้า
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เฮ้ย เฮ้ย
เบิ่ง
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ใส่มันแตก คือตะโพดทางคุณ
เอ้ย เอ๊ะ อย่าพาว จ่งไว้แน่ จ่งไว้แม่พิมพ์แน่ พ่อใหญ่พ่อง หุบเข่าเลย ห้ามเด้อ หุบเข่าเลย น้ำนมมัน
บ่ทันได้ออกอยู่เนาะ
มันสิออกแล้ว เห็นบ่นั่น นั่น เจ้าเห็นบ่นั่น
เออ
พ่อใหญ่ทอง น้ำนมมันสิหาย ลูกสิบ่ได้นี่น้ำนมกิน
เขาบ่เฮ็ดให้ลูกเห็นดอก
เอ้ย จักแล้วเห็นแต่เกี่ยวกันเยาะเยาะเยาะสวงกันอยู่แหม เฮ้ย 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 พ่อหนู พ่อ พ่อไปไสมา
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ยาย
เอามาไกลๆ เนี่ยมันจะบาดมึง นั่น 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 นั่น
นี่ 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 บ่ได้แม่เลย บ่ได้แม่เลย สงสัยได้วนวะ ท่านี้สงสัยได้วน อุ๊ย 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 เมื่อไหร่เนาะ เมื่อไหร่แม่พิมพ์จะมีโมเมนต์แบบนี้เนาะ ไปเยี่ยมบ้านน้อยบ้านใหญ่เนาะ พ่อทองเนาะ แม่พิมพ์เป็นบ้านน้อยก็ได้ดอก ยอมเป็นรอง
เบิ่ง เบิ่ง
เฮ้ย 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 อีหยังกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกจังซั่น อุ้ย จังได้บุงจักย่านพ่อ ไปพ่อทองเอาไปเบือนเฮาซะไป อุ้ย อุ้ย
เขาว่าไม้ไผ่ พ่อหนูใดไม้ไผ่พ่อหนูใดไม้ไผ่
เฮ้ย อีหนูบ่อยากได้แม่หน้าแน่บ่
ให้ดอก พ่อหนูใดไม้ไผ่
อีหนูบ่อยากได้แม่หน้าแน่บ่ เย้
บ่ให้
เย้ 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 อีหยังจังซั่น
พ่อหนูใด
อีหยังวะ
ก็พ่อหนู
ให้พี่เลิฟแน่
โอ้ย อย่าไปส้นหลาย หน้าพ่อนั่นก็บ่ไปใส่ดอก
เนาะ
นั่น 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 โอ้ ทางพุ่น ลืมเบิ่ง
พากันเบิ่งแต่ลูกน้อย เขาบ่เบิ่งลูกชายใหญ่เขา
อย่าเจ็บมันแฉะ ดึงออกเลย
อีเขาถามข่าวกันว่า ไปหาเงินมาเป็นจังได๋เฒ่า เมื่อยบ่ เขาว่า
อี
ผัวเขาก็ว่าบ่ค่อยเมื่อยปานใดดอก ข้อยเมารถ
บ่แม่นเมาคนดี
บ่เมาแล้ว
นั่น
นี่ลูกสาวเขา อีพ่อซื้อหยังมาฝากหนูแน่นี่ อีพ่อซื้อหยังมาฝากหนูแน่นี่ หือ ว่าลงคันแข้ว อีพ่อซื้อกางเกงขาบานมาให้หนูบ่ นะคะ แม่ๆ นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องพลายเลิฟด้วยนะคะ ครอบครัวถ่าย MV ให้ช่องชายเลิฟนะคะ ตอนนี้ อันให้เพิ่นเข้าช่อง
ข้าแต่เบิ่งผู้บ่าวผู้สาวสองคนเขาหุ่นใส่กันเลย
บ่แม่น อันนั้นเขาฮู้แล้วว่าเป็นพี่นาง เออ อย่า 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 พ่อใหญ่ทอง โอ้ย โอ้ย หยุดนะ หยุดนะพ่อ อุ้ย อุ้ย เขาบอกว่าพอ พอ พอ มันกลางเว็นอยู่ ทองเอ้ย ลูก น้ำนมมันสิหาย เออ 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 ครอบครัวสุขสันต์ เขาบอกว่าพอ มันบ่ทันมืดพอ <laughs> เฮ้ย อาย เฮ้ย เฮ้ย ลูกสาวน้อยเพิ่น เฮ้ย นี่ลูกน้อยเพิ่นไหม เฮ้ย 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 เจ้าดีใจมากเลยพ่อมาเยี่ยม แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะแม่ๆ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมเลิฟเด้อ เอฟซีเอ้ย โดนๆ มาเทื่อครับ ช่วงนี้น้องจันเจ้านะคะ ครอบครัวน้องจันเจ้ายึดช่องพี่เลิฟไปแล้วนะคะ ปุ้น โอ้ย บ่ได้ย่านพ่อพ่อหน่อย
หน้าพ่อน่ะนะก็ต้องไปถู แม่กับพ่อแม่
พ่อแม่ นั่น
โอ้ย ว่าสิลงคลิปก็ลงบ่ได้ดอก เอฟซี ต่ออีกจักหน่อยก่อน เออ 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 ลูกน้อย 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 โอ้ย โอ้ย พ่อใหญ่ทองเก็บขึ้น เก็บเข่า พ่อใหญ่ทองเก็บเข่าลูก น้ำนมมันสิหาย พ่อใหญ่ทองน้ำนมมันสิหาย ลูกแฮงน้อยอยู่ ใหญ่ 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 ลูกน้อยเขา <laughs> ท่านี่ได้แม่วอนแม่นบ่นี่ ท่านี่ เอ้ย จะมันคือแม่มันเนาะ แม่วอนบอกตีล่ะ แม่บอก แม่วอนบอก ต้องเฮ็ดใส่ผู้บ่าวเท่านั้นลูก
ไป
ฮะ
แม่หนูสอนไว้ตอนหนูอยู่ ป.1
<laughs> อุ้ย อุ้ย น่ารักมากเลย จันเจ้า เออ เก็บไว้ พ่อใหญ่ทองเก็บไว้ เจ้าสิบ่ไปยามเมียน้อยเจ้าติ เจ้ามาหาเมียใหญ่แล้วเจ้าก็ไปหยอดเมียน้อยแหน่เด้อ เมียใหญ่ลูกคากินนมอยู่ เมียน้อยบ่ทันมีลูกน้อย ไปหยอดพุ้นละ โอ้ย ลงไลฟ์ก่อน เอฟซีเว้ายาวแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ โอ้ย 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 สำหรับไลฟ์นี้สวัสดีค่ะ อุ้ย อุ้ย หมดกอดลูก เอากอด จับเอาลูก เออ เออ อุ้ย อุ้ย พ่อใหญ่ทองโพด ข่อยลงไลฟ์บ่ได้ดอก <laughs> ข่อยลงคลิปบ่ได้ตั๊ว เออ มาสิลงกันก็เฮ็ดให้เห็นอยู่บ่เซา ข่อยยาวๆ คลิปนี้ เอฟซีเบิ่งให้จบเด้อ อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อค่ะเด้อ โอ้ย เป็นตาเบิ่ง เป็นตาเบิ่งตั๊ว เอ้ย โอ้ย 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 ลูกยายวอนได้นี่ ลูกยายวอน โอ้ย บ่แม่น ลูกเจริญ <laughs> โอ้ย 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 ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะคะ